เครือสหพัฒน์วิงวอนกระทรวงพาณิชย์ไฟเขียวขึ้นราคามาม่า 1 บาทต่อซอง หลังต้นทุนพุ่ง ช่วยรัฐตรึงราคาจนขาดทุน ขอให้พิจารณาอนุมัติภายใน 1-2 สัปดาห์นี้ ด้านอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเร่งสนับสนุนธุรกิจแฟรนไชส์พบในช่วงวิกฤตโควิด-19 เป็นคำตอบในการสร้างอาชีพ มีอัตราการเติบโตเกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ พร้อมทั้งมอบวุฒิบัตรยกระดับให้ผู้ที่เข้าสู่ธุรกิจนี้ ผู้นำฝ่ายค้านยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและ 10 รัฐมนตรีต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร ระบุรัฐบาลบริหารงานล้มเหลว โดยประธานสภาจะตรวจสอบความถูกต้องภายใน 7 วัน จากนั้นจะหารือรัฐบาลกำหนดวันอภิปรายต่อไป รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลย้ำพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมีเจตนาให้เกิดประโยชน์กับประชาชน ขณะนี้มีกฎหมายลูก 4 ฉบับทั้งกฎหมายผ่อนปรนสำหรับ SME และผ่อนปรนโทษ อยู่ระหว่างรอราชกิจจาประกาศบังคับใช้ คาดมีผลสัปดาห์หน้า